สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะพี่ก่อน เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใส่
ปล่อยด้วยค่ะ ปล่อยปล่อย
ปล่อยให้เขาด้วย โอเค อย่างนี้แล้ว มานั่งตรงนี้มา ก็มานั่งนี้ นั่งนี้นั่งตรงเท้าเขา
มาแบงหน่อย
ขาหมูหมั่นโถ
อยากกินนั่นนี่พี่
L แล้วก็ไก่เบตง M
ได้ยินเสียงแมลงไหมคะ แมลงร้องยังไงอะ
กันกันกัน
จัน สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวที่ Black Forest นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปนะคะ เราก็ซื้ออาหารปลาไปก่อนถุงละสิบบาทนะคะ ไปค่ะเดินตามพ่อไปเลยเลสเม่มาหาพ่อแป๊กตรงนี้เลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ เด็กๆค่ะระวังตกน้ำรอก่อนค่ะเดี๋ยวว่าเดินมาก่อน
รอก่อนรอก่อนครับ ก่อนวันลน
ปวดฉี่
มามา มา ห้องน้ำก็มี
ห้องน้ำอยู่ไหนคะข้างใน
ข้างใน
ไปแม่ พ่อพ่อ
เปิดมา
เจ๊แม่จับมือพ่อแล้วเดี๋ยวพ่อพาไปฉี่ พ่อเข้ามานะคะ มันก็จะมีแบบ เป็นน้ำตกนะ น้ำตกเทียม ดูนั้นสวยจังเลยอ่ะ
อะไร
ฟลามิงโก ไปเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวพามาเดินเล่น ว้าว เด็กๆยกมือไหว้พระก่อนค่ะ สาธุทุจ้า
ไปห้องน้ำไปห้องน้ำ
ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ เลสเม่ปวดฉี่แล้ว
ไป
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนเอ่ย ไปค่ะ เปปเปอร์ครับ
ข้ามข้ามไม่ข้ามเดินข้าม
เปปเปอร์เดินได้ไหมลูก
เค พี Family Fun สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่ปิ๊กพาลูกๆปักหมุดมาอยู่ที่คาเฟ่แอนด์ร้านอาหาร ที่มีชื่อว่าร้าน Black Forest พัทยา ที่ตั้งอยู่อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านอาหารที่เหมาะสำหรับพาครอบครัวมาอย่างยิ่งเลย ด้วยบรรยากาศที่ดีมากๆนะคะ ต้นไม้เยอะแล้วก็ร่มรื่นด้วย มีมุมถ่ายรูปสวยๆนะคะ มีมุมน้ำตกขนาดใหญ่ มีมุมถ่ายรูปแบบสามมิติ มีบ่อปลาคราฟขนาดใหญ่ ให้เด็กๆได้ให้อาหารปลาด้วยนะคะ ซึ่งอาหารปลานี้นะคะ เราสามารถซื้อได้จากด้านนอกเลย คือถุงละสิบบาทนะคะ ที่นี่มีกิจกรรมนั่งรถม้า แล้วก็ขี่ช้างด้วยนะ อ๋อ แล้วมีอีกอย่างคือให้อาหารช้าง อาหารช้างนะคะ คือเราสามารถให้ด้านนอกได้เลย ซึ่งเป็นอ้อยนะคะ ในราคา สามสิบบาทจ้า ที่นี่นะคะเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ค่ะ เริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาอ๋ออีกอย่างนะคะ ที่ร้านนี่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยนะจ๊ะ เรารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สแกนจ่ายได้เลยจ้า
ที่นั่งเยอะมาก แล้วก็มีข้างในด้วย ข้างในก็มีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าลูกเราไปถึงไหนละพ่อแป๊กจะเลือกให้เด็กๆนั่งตรงไหนเอ่ย ไปกันค่ะ ข้างในก็มีที่นั่งนะคะ เป็นห้อง เป็นห้องจัดเลี้ยงค่ะ นี่ค่ะ ลูกขาย อ๋อ นี่น่าจะเป็นบ่อกุ้ง ตรงนี้นะคะ นี่มีมีกุ้งด้วย ว้ายกุ้งแบบสดๆเลยทุกท่าน นี่เขาก็จะจับกุ้งในนี้แหละให้เราไปกิน เมนูกุ้งอะนะคะ นี่มีกุ้ง โอ้จุดนี้มีน้ำตกอีกแล้วค่ะ น้ำตกหลายจุดมากเลยนะคะ อ่ะไหนไม่ไปถ่ายให้ดูนะ นี่น้ำตกเขาเออไปดูลูกเขาขอโทษค่ะ ลูกอยู่ไหนเนาะ คิดคิดนั่งตรงไหนกัน อ๋อ นี่ไง นี่ไง โอเค สั่งอาหาร
นี่ได้ร่มๆหน่อยเดี๋ยวก็ร่มแล้ว
กินอะไรคะ
เดี๋ยวขอพัดลมก็ได้
อะไรนะคะ พิซซ่าฮาวายเอียนเหรอคะ เราไม่ทิ้งแมส อย่างนั้นต้องฝากไว้กับพ่อนะลูกนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวรอพี่เขาก่อน ได้ไหมคะเรียกพี่ขาสั่งอาหารเลยค่ะ ขอเมนูอาหาร ขอเมนูอาหารด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อ๋อ หยิบได้เลยใช่ไหมคะ มาแล้ว อ่ะเลือกเลย อ่าพ่อแป๊กสั่งให้เด็ก
เออทำไมตัวเอาของเด็กมาให้หมดเลย เด็กน้อยมันอ่ะแต่เป่าตัวไม่งั้นเดี๋ยวแยกไม่ได้ไปมาของมี่
อ่ะ มา อ่ะสั่งเลยค่ะ
เดี๋ยวขอพัดลมตัวหนึ่งนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
พ่อเบสมีส้มต
ด้วย
กินอะไรดีคะ
อะไรคะ
ไม่อยากกินทูทอน
โคยซองเหรอ
ครัวซอง เดี๋ยวพี่เขาพัดลมให้
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ พี่ไปจะกินอะไรคะ
เย็ด
แรงลมแรง
อืม ไม่เป็นไรหรอก
ลมกาย
เย็นดี น้ำตกเขามีหลายที่มากเลย
เย็ดอยากกินกาแฟอันนี้มาเย็ดอยากกินกาแฟ
ไม่เอามันเข้มหมด
daddy ซื้อแล้วกาแฟลูก
ไม่เป็นตานี้อ่ะ
เดี๋ยวปั่นจีมุกให้
อาหารหน่อยค่ะ
ขอของพ่อแบงค์หน่อย
ขาหมูหมันโถ
อยากกินอันนี้
L แล้วก็ไก่เบตง M
ทำไมของเบสไม่มีเครื่องดื่ม
แล้วก็น้ำแตงโมหนึ่ง
ไม่มีเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มอยู่ไหนอ่ะ
เอาแตงโมปั่นหมดหนูจะเอาอะไรคะ
นี่อยากเอาอันนี้ค่ะ
มีสตรอเบอรี่ปั่นนะคะ
นี่เอาอันนี้
เอาสตรอเบอรี่ปั่นนะคะ สตรอเบอรี่ปั่น
หวานน้อย
สตรอเบอรี่ปั่นแล้วก็ไม่ได้เอาอันนี้ไปเอาเค้ก
เค้ก
ไม่อยากกินอันนี้ค่ะ
ข้าวผัดไข่
ไม่ไม่อยากกินอันนี้
เป็นของน้องทานหนึ่งนะคะ
จ้ะ
มีน้ำเปล่าสองแล้วก็น้ำแข็งหนึ่งถังนะคะ
ไม่ค่ะไปเอาวันนี้ไม่ไปไม่ไปเอาไม่เอาชาเขียวอันนี้
ค่ะค่ะ
พอแล้วครับ
เฮ้ยไม่จะเอาอันนี้
สั่งไปแล้วค่ะ รอก่อนนะคะ
อ้าวเปอร์เดี๋ยวไม่มีเงินเล่น
อันนี้
ไม่มีเงินเล่นโกคาร์ทนะ
อ้าว อ้าวงั้นสั่งกินจะกินจะกินหรือหรือเล่น
กินเสร็จแล้วก็กลับเลยนะ
จะกินหรือเล่นครับ
เล่นดีกว่า
อ้าวโอเค
อ่าไปพ่อป่ะ เราไปให้อาหารปลากันค่ะ
ไปเดินดูไป เปอร์อาใส่แมส
เปอร์ครับใส่แมส น้องใส่แมสค่ะ
หาย
คุณพ่อใส่ให้หนูหน่อยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไปให้อาหารปลาก่อนนะคะ
ไปค่ะ
รอพวกรอด้วยพวก
ไปนู้นไปทางนู้นทางนู้น
ไปมาฝั่งนี้ลูก ไปค่ะ จับมือกับคุณแม่ ระหว่างเรารออาหารนะคะ เราจะพาลูกๆไปให้อาหารปลาก่อน ปลาอะไรนะลูก ปลาคราฟค่ะ
นี่ไงปลาเต็มเลย แต่ปัญหาคือไม่มีที่ให้ ไม่มีที่ยืน
เราไปเดินดูที่เขามีม้ามีอะไรไหมหรือกินข้าวเสร็จ
ไม่มีม้าไม่มีเลยดูแล้วเมื่อกี้ ช้างก็ไม่มี
มีสิ เป๊ปยังเห็นช้างเลยใช่ไหมเป๊ป
มา
ไปแล้วขวา
โจ้
นกฟลามิงโก้
มาหาโจ้
อ่ะอ่ะ
เขาต้องดีกว่า ไม่ไหวแล้ว
ก้าวขาดีๆนะ ระวังตกนะคะชึบแม่แม่ดูทางก่อนดูทางก้าวขาชึบ
โจ้ ไม่ใช่กินนะ
จะฟลามิงโก้เฮ้ยให้เด็กไปนั่งในรังนกก่อน เด็กไปนั่งในรังนกเร็ว แม่ไปจะถ่ายรูป
ไป
ไปขึ้นไปเลย ไปนั่งในรังนกเลย
พ่อเบส เอฟซี
รังนกนี่ครับไป
นี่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 อ่ะแม่นั่งเลยลูกเข้าไปเลย ไปนั่งในรังนกก่อน ไปไปกินลิงลิงกินกล้วย โซนนี้นะคะเป็นแบบเหมือนเขาเรียกภาพสามมิติอ่ะอ่ะ มายืนตรงนี้เรา มายืนให้ตรงตรงนี้เขากำลังเอาอะไรใส่หัวแม่แม่ยืนตรงนี้นะเดี๋ยวคุณแม่ถ่ายให้ ยืนตรงนี้นะ พี่เปิ้ลถอยก่อนพี่เปิ้ลคนละลูกพี่เปิ้ลไปไปเป็นกล้วยอยู่ตรงลิงอ่ะ พี่เปิ้ลไปยืนอยู่ตรงลิงเดี๋ยวแม่ปิ๊กถ่ายให้ หนึ่งสอง แค่อัปเปอร์ไปฝั่งกล้วยแม่ พี่เปิ้ลไปเป็นลิงเปเปอร์ทำท่ากินกล้วย
เปเปอร์จับกล้วยหรือถือกล้วยถือกล้วย
เปเปอร์ถือกล้วยถือกล้วยจับกล้วย เอามือแตะตรงกล้วยตรงนี้ ไม่แตะเลยแตะอย่างนี้หรอก หนึ่งสองแค่เอามาฝั่งนี้ค่ะมากีโอดกีโอด มาอยู่ตรงนี้ลูกเปเปอร์จับตรงนี้ลูก เปเปอร์มาจับตรงนี้แล้วพาอุดไปเที่ยวเปเปอร์หันหน้าไปแม่หันหน้ามานี้ อ่ะแล้วมือเขาอุดมือจับตรงนี้เออ หนึ่งสองแค่ แค่เอามาฝั่งนี้ลูกยีราฟยีราฟมาอยู่ตรงขายีราฟเร็วแม่มาอยู่ตรงนี้ หันหน้ามา เออก็หันหน้ามาหันหน้ามาเป็นขายีราฟเออเป็นลูกยีราฟ หนึ่ง มัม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 เอามาฝั่งนี้ฝั่งนี้มาอ้ามาอยู่ในปากมาเร็ว อยู่ในปากเขา งำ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 แม่แม่ ตัวอะไรกอลัม มายืนนี่แล้วมานั่งตรงนี้มาเออมานั่งนี้ นั่งนี้แล้วตรงเท้าเขา
ไปข้างบนนะ
อ่ะ ตัว หนึ่งสอง หนูมันดูหมีโคล่าไปจับมือเขาแล้วจับเท้าเขาจับเท้าจับเท้าเปอเปอ
หมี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 
ว้าวว้าวว้าว หนึ่งสอง หนูหนูมาดูนี่ตัวนี้นะ หนูไอตัวนี้ เปเปอร์ไปโผล่ตรงนู้น เนี่ยเปเปอร์ไปตรงนี้ เปเปอร์มีบันไดขั้นนี้เลย ยืนขึ้นไปขึ้นไปยืนบันไดขั้นนี้ นี่ขึ้นมาบันไดขั้นที่สอง หนึ่งสอง เอ๊ะ เปอร์เปอร์ เอาไปไปไปให้ไปให้ช้างกินแล้ว แม่แม่ไปแล้วช้างกินแม่แล้ว
เอ้
โอ๊ยปลาฉลามกินมือโอ๊ยปลาฉลามกินมือ ปลาฉลามกินมือ
<laughs>
หนูดูไดโนเสาร์ดิลูก
ไปยืนดูไปยืนดู
ไดโนเสาร์แหวจ้าเอ๋จ้าเอ๋ ก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก
มันมันจะมาตัวพังอ่ะ
คอกไดเพื่อทำอ้าปาก
แม่จับลิ้นไดโนเสาร์สิลูก แม่ไปจับจระเข้ จับช้างจับช้าง
เปเปอร์เอาอ้อยเอาอ้อยให้ช้างกินลูก
เอาอ้อยให้เขากินสิลูกไปจับตรงอ้อย จับอ้อยจับอ้อย
เขี่ยเขี่ย
ไปจับหางไปจับคอขาเหยี่ยวเหยี่ยวข้างบนลูก
ไม่ถึง
ไปจับผีเสื้อได้ไหม มังกรมาแล้ว มังกรมาแล้วไปยืนอยู่ตรงปากมังกรตรงเงาอ่ะลูก มังกรจะกินแล้วทำท่ากลัวมังกรดิ โอเคไปเราไปให้อาหารปลากันดีกว่าปะ ไปค่ะ จับมือกันค่ะแล้วจับน้ำตก
นี่ไงเข้าเนี่ยเดินตรงเนี้ย
หนูหนู เข้าตรงไหนให้อาหารปลานี่หนูตรงนี้ไง มา
ไปเลย
นี่นี่
ระวังตกลูก
เดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปก่อน
เปเปอร์เดินเนี่ยเดินไปถ่ายเนี่ยลูก
แป๊บแป๊บตรงนี้ก็ได้นะตัวหย่อนตรงนี้เลย
ใช่นี่อ่ะ เปเปอร์เดินนี่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ไม่เอาแป๊บทำอะไรเล่า มันไม่มีปลาสักตัวเลย
เดินเล่น ว้าวเปอร์ ไป เดินกลับเดินกลับ เดินกลับ ไปเลย ไปเลย เดินไปลูกเดินเลยนั่นแหละครับ เดินเลยเดินเลย ไปเลยลูกนั่นแหละ ไปอีก ปลาเราไปให้อาหารปลาก่อน
เอาแมสลง เน่ เน่ แมสลงเลยค่ะแม่มองไม่เห็นหน้าเลย อ่ะหนูหันหน้ามา แป๊บเดี๋ยวตกใจเย็นใจเย็นลูก
รอก่อนรอก่อนรอก่อน อ่ะ เอามือจับไป
เป๊ปไม่โยนถุงเข้าไปนั่งลง อ่ะยืนยืนลูกยืน
ยังไม่ได้
แม่ พ่อจ๋านี่เอาให้หน่อย
ให้พ่อให้
เอาขับรถไปก่อน ถูกไหมแม่เอาบ้านไม่ได้เลยใช่ไหม
อุ้ยให้
เป๊ปต้องให้แบบน้องเป๊ปมานี่ลูก
ให้แม่ให้แม่แกะให้ก่อน
โอเคค่ะ โยนเลยลูก ปลาเยอะมากเลยลูก
ไม่มีอาหารเลยค่ะ
มาเดี๋ยวแม่ช่วยแป๊บนึงเดี๋ยวแม่ทำให้
เดินลงไปครับไม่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 ใช่ไม่ใช่เสื้อค่ะคนสวย
ช่วยดูนะ
ไม่ต้องใช้เสื้อค่ะ ไม่ไม่
ต้องยกถุงนะคะนะลูกนะ
ยังยัง ทิ้งถุงไม่ทิ้งครับ
โอเค
ดีมากค่ะ
อ่ะเก็บ ชอบให้อาหารปลาคราฟครับ
เจ็บเจ็บชอบให้อาหาร
นะไม่ต้องเช็ดเสื้อค่ะเดี๋ยวไป
ปลาครับครับ
มีปลาคราฟตัวใหญ่เยอะแยะเลยนะลูกเนาะ
ล้างห้องน้ำนะครับ
ปลาสีดำอ่ะ
สีดำปลาอะไรพ่อ
น่าจะเป็นปลาเหมือนกันแหละแค่ตัวยังไม่ใหญ่ลายไม่ออกมั้ง
ไม่ใช่มั้ง ปลาอะไรน่ะปลาสลิดไม่ใช่ ปลานิลปลาอะไรก็ไม่รู้ไปล้างมือกันเถอะเปิ้ลปะ
นี่อ่ะสี
อร่อยไหมคะ บอกสิอร่อยอร่อย หนู ยัมมี่โอ้โหหนูมาที่ร้านอะไรคะ Black Forest
ไปด้วย
อะไรนะคะ
ไม่เป็นไรหนูนะ
อร่อยไหมคะอร่อยมากกินข้าวที่ร้าน Black Forest
นี่คือเวส
อร่อยไหมคะ
อร่อย
หนูกินอะไรเหรอคะ
ข้าวผัดค่ะ
ข้าวผัดไข่ค่ะ
ข้าวผัดไข่อ่ะ
ที่ร้าน
กินยัง
Black Forest
เจ๊ชีวิตกินอะไรสวย
<laughs> ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
แม่ใจได้นะเจ๊
ระยองและนองยะลา
กินอะไรสวยอ่ะ
ค่ะได้ยินเสียงแมลงไหมคะ
ไปเส
แมลงร้องยังไงอะ
กันกันกัน
จันจันจัน <laughs> ร้องยังไงนะลูก
กันกันกัน
จันจันจันจักรยักจักรจันใช่ไหมพี่เปเปอร์
นี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยได้ยินเสียงแมลงไหมคะ ถ้าหนูไปอยู่บ้านยายต่างจังหวัดหนูจะได้ยินเสียงแบบนี้ตอนกลางคืน จักรจัน แต่พูดจักรจันนี้
จักรจัน
ใช่ค่ะจักรจันเป็นแมลงหรือเป็นสัตว์น้ำ จักรจันเป็นสัตว์ปีกหรือสัตว์น้ำคะ
น้ำ
ไม่ใช่ค่ะจักรจันคือสัตว์ปีกมี มีสามารถบินได้มีปีกนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ก่อน เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจ่ายตังค์ ตะกร้าละสามสิบบาท กลัวไหมคะกลัวช้างไหม ไม่กลัวหรอกอันนี้เขาเรียกว่าอ้อยพูดสิ
อ้อย
อ้อย เอาตะกร้าหนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวคุณแม่จับให้
มาตัว
นะคะมาฝั่งนี้ลูก
ฝั่งนี้ล้มๆไปตัว ล้มๆดี
ตัวถ่ายรูปไม่สวยอ๋อ
อ๋อสวยอยู่
มันจะเห็นป่าใช่ไหมค่ะ เอาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ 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 แม่แม่เดินไปกับป้าเดี๋ยวป้าพาให้ ป้าพาให้
หนูหยิบให้แล้วค่ะ
ให้ป้าพาให้เลย
หนูใส่
จะได้ถ่ายรูปให้
ใส่มือเลยค่ะ
เดี๋ยวให้ป้าพาให้
อ่า เก่งเก่งอ่าอย่างนี้ยาวๆค่ะ อันนี้ก็ปล่อยด้วยค่ะ ปล่อยปล่อยค่ะ
ปล่อยให้เขาด้วย โอเค
ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ
จะไปไป
ปล่อยเลย ปล่อยเลยปล่อยให้เขา
ที่รับชมคลิปของครอบครัวเราจน
เอาอีกเอาอีก
จบนะคะ คลิปหน้าถัดไปค่ะแม่ปิ๊กก็ยังอยู่ที่พัทยานะคะ
โอเคเดี๋ยวค่อยล้างมือลูก
จะพาเปเปอร์กับเรสเม่ไปขี่ม้าที่
เอาอีกไหม ขอยังเอาอีกไหม
People Pony Club นะคะ
เอาอีกไหม
เป็นการอัปเดตสถานที่ล่าสุดค่ะ
ไม่เอาอีกโอเค บ๊ายบายก่อน
สำหรับผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากให้แม่ปิ๊กไปอัปเดตสถานที่ไหนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่พัทยา
ไปเดี๋ยวพ่อพาไปล้างมือ
ก็ใส่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ